สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเขมราฐนะครับ เอ่อ ช่องชีวิตบ้านทุ่งนะครับ วันนี้มาชมสวนลำไยนะครับ ที่จังหวัดอุบลนะครับ คนที่คิดว่าสวนลำไยจังหวัดอุบลไม่มีนะครับ มาชมกันนะครับ อยู่อำเภอเขมราฐครับ ตำบลหนองผือ ตำ ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐนะครับ นะครับผม มาชมกันเลยครับ อ่า นี่นะครับผมเป็นลำไยอายุน่าอายุประมาณน่าจะสอง สองถึงสามปีนะครับ นี่ต้นเล็กๆก็เริ่มมีผลแล้วครับ ก็ส่วนนี้เกษตรกรจะปลูกเป็นสลับกับ เอ่อ มะนาวนะครับ มะนาว มะนาวก็น่าจะอายุประมาณหนึ่งปีกว่าๆนะครับ หนึ่งปีถึงสองปีแล้วนะครับ นี่ลำไยนี่ อายุก็จะประมาณสามปีนะครับผม ก็จะปลูกสลับกันไปกับมะนาวนะครับ กว่าจะกว่าลำไยจะโตนะครับ ก็เก็บผลผลิตของมะนาวไปก่อนนะครับ ปลูกก็เยอะนะครับ สวนลำไยนะครับ มาเชิญชมเชิญเที่ยวได้นะครับ จังหวัดอุบลนะครับ อำเภอเขมราฐ ตำบลหนองผือนะครับ ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านใดที่สนใจจะมาเที่ยวมาชมมาดูได้เลยนะครับ พื้นที่ก็น่าจะประมาณ โอ้ น่าจะเกือบเกือบสี่สิบไร่นะครับ ตอนนี้เจ้าของสวนก็ยังยุ่งอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่มีเวลาพูดคุยกับตัวเกษตรกรเองนะครับ มะนาว มะนาว การให้น้ำครับ การให้น้ำก็จะเป็นระบบสปริงเกอร์นะครับ ระบบสปริงเกอร์ ปลูกมะนาวสลับกับลำไยครับผม นี่กำลังจะมีลูกนะเกษตรกรก็ถือว่ามีความรู้ความสามารถมากพอนะครับ ที่ปลูกลำไย ในพื้นที่ ที่เป็นที่เป็นโคกนะครับหรือ หรือว่าเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทรายที่ทำแถวนี้ส่วนมากจะปลูก แค่มันสำปะหลังนะครับ จะเป็นป่า ป่าโคกนะครับป่าป่าแห้งป่าแห้งแล้งป่า นะครับนี่จะเป็นป่าแบบนี้ครับ แปลงข้างๆส่วนมากก็จะเป็น ปลูกมันสำปะหลังนะครับตอนนี้ก็มันสำปะหลังก็กำลังเก็บเกี่ยวกันไปนะครับ นี่กำลังเก็บผลผลิตนะครับถ้าหากใครสนใจจะมาเที่ยวนะครับมาชมได้เลยนะครับ ผมก็เข้ามาชมเหมือนกันนะครับยังไม่ทราบว่า ตัว เกษตรกรเองก็ยังไม่ว่างนะครับว่าท่าน ชื่ออะไรนะครับ แค่ ทราบแค่ว่าท่านเออ ปลูก สวนลำไยนะครับก็เลยเข้ามาชม พอดี เข้ามาทำงานด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เกษตรกรมีความรู้ ความสามารถมากนะมากพอนะครับที่จะ ปลูกลำไยได้ อ่านี่ ต้นนี้กำลังเป็นดอกนะครับ มีแมงด้วย สวยมาก อ่า สวย แมงมาดูดกินน้ำหวานจาก ดอกนะครับถ้าเป็น ในเกษตรกรนะครับภาคกลางเนาะ ก็จะมี ปลูกสลับ เกษตรกรในภาคกลางนะครับก็จะมี เอ่อ การเลี้ยงเอ่อการเลี้ยงการเลี้ยงการ การเลี้ยงผึ้งนะครับการเลี้ยงผึ้งในสวนลำไยเนาะ
ครับขออนุญาตนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนั่งเลยนะครับ
เพื่อ เสริมกันไปนะครับทั้งรายได้จากน้ำผึ้ง จากการ เลี้ยง
ที่รับรองนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับเรียนเชิญท่านกำนันทั้งสองตำบลครับ
เลี้ยงผึ้งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีการจัดงาน อยู่ ข้างหน้าสวนด้วยนะครับ
ท่านสุวัฒน์สมสารกำนันตำบลเขมราชแล้วก็ท่าน
นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลย อีก ไม่น่าอีกจะ
กำนันเต้ยหนองนกทา
เกินเดือนหนึ่งนะครับก็สามารถจะเก็บผลผลิตได้แล้ว
นะครับ กำนันประเทืองทองทานะครับจากตำบลหนองนกทา
อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
เดินทางต่อคู่กันมาเลยครับ
นี่ อันนี้ลูกยัง
สวัสดีครับท่านนายก
หนึ่งเดือนถึงเดือนกว่าๆนี่นะครับก็จะ
เทศมนตรีตำบลโพไซครับท่านธวัชแสงแดง
เก็บผลผลิตได้แล้ว
นะครับท่านเดินทางมาถึงเรียนเชิญนั่งเลยครับ เพราะว่าท่านก็หัวใจเกษตรครับที่บ้านทำเกษตรอินทรีย์
ระบบน้ำครับ สลับมะนาว ครับมาชมวิวรอบๆของสวนลำไยนะครับ
มาแลกเปลี่ยนราชการนะครับ แล้วก็
ตอนนี้เป็นตอนประมาณ
ตัวแทนท้องถิ่นนะครับ จากหลายพื้นที่
เก้าโมงกว่าๆครับจะสิบโมงแล้ว
นะครับก็เดินทางมาร่วมสมทบ
นะครับ
นะครับ มาร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี
แดดกำลัง แรงเลยครับ นี่
เพื่อเริ่มต้นร่วมกัน
นี่เป็นแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อีกครึ่งหนึ่งจะอยู่ฝั่งข้างโน้นของของสวนนะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็น งานใหญ่นะครับใน
อยู่อีกฝั่งของสวนนะครับ
ถือว่าเป็นงานระดับอำเภอและก็ระดับจังหวัดเลยนะครับเพราะว่าใน
ตรงข้ามกับถนน สวนนี้ก็น่าจะประมาณ สี่ถึงห้าไร่ครับ
ยุคนี้นะ จัดงานนี่มันจัด
สวนลำไยนะครับ
นะครับ หน่วยงานองค์กรต่างๆหรือว่างานประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ
ครับพื้นที่อ่าดูดินได้เลยครับ เป็นดินทราย
ค่อนข้างจะจัดยากเนื่องจากมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
นะครับ ป่า
โรคโควิดนะครับ
เก่งนะครับเกษตรกร
สิบเก้านี่อันตราย
สมัยนี้
นะครับเพราะว่ามัน
สมัยใหม่ นำความรู้ที่ได้
ไม่ปีก่อนอย่างเดียวนะครับ
มามาปรับใช้หลายๆอย่างนะครับ
มันทำให้ประเพณีและวัฒนธรรม
ความรู้
นั้นไปด้วยนะครับ
ก็
เพราะว่าช่วงนี้นะครับจะจัดงานอะไรก็นะครับ
มันไม่สิ้นสุดอยู่แล้วครับมันสามารถเรียนรู้
เพราะว่า
ได้ตลอด
ต้องจำกัด
ไม่จำเป็นว่าต้องเรียนจบสูงนะครับ
จำนวนคนให้เข้าร่วมงาน ต้องจำกัด
เกษตรกร ส่วนมากไม่ไม่มีใครเรียนจบสูง
พื้นที่ และก็ อีกหลายๆอย่างครับ
ส่วนมากเลยนะครับไม่มีใครเรียนจบสูง
องค์ประกอบต่างๆนะครับ
บางท่านก็จบแค่
ก็ทำให้การจัดงานเนื่องในอะไรต่างๆหรือกิจกรรมการรวมคนรวมตัวต่างๆก็
ชั้นป อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกเกษตรกรนะครับ เข้าใจเกษตรกรผมผมก็เป็นลูกเกษตรกรเหมือนกันนะครับ
น้อยน้อยลงนะครับแต่ว่าถ้าการเกษตรอำเภอเขมราฐครับ ครับผม
แต่เกษตรกร
เรียนเชิญท่านที่อยู่ในสวนนะครับ
ไปเก็บรวบรวม ความรู้นะครับนี่
เรียนเชิญ
ก็จะมีไก่
ร่วมพิธีเปิดก่อนนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มไก่ของเกษตรกรนะครับ
ผมได้ไปเยี่ยมชม ผลไม้ของสวนสังเวียนเสรีแล้วนะครับไปเยี่ยมชมสวนแล้วนะครับ
นี่มีเลี้ยงไก่ด้วยนะครับในสวน
เรียนเชิญด้านในก่อนนะครับเชิญร่วมพิธีเปิดก่อนนะครับ
ลำไยนะครับอ๋อเลี้ยงไก่ไข่ สุดยอด นี้ก็น่าจะประมาณ สี่ห้าสิบตัวนะครับ ไก่เยอะอยู่นะครับ
เริ่ม
ตอนนี้เราก็มาอยู่อีก
กิจกรรมวันนี้ครับเรียนเชิญครับเชิญเชิญท่านเชิญที่นั่งนะครับ
ฝั่งหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งของสวน
ผมเห็น
แต่ว่าแปลงนี้จะไม่
โอ้หาที่ เดี๋ยวนี้ให้ท่านนะส่วนราชการนะครับผมเห็นตรงนี้ที่นั่งว่างนะครับ
จะไม่ได้ปลูก ปลูกเป็นแค่สวนลำไย
ตรงนี้ที่นั่งเศรษฐีอีกสองที่นั่งนะครับ
ปลูกแค่ต้นลำไยล้วนๆเลยนะครับ
เศรษฐีอีกสองที่นั่ง
ก็อายุก็จะประมาณเท่าๆกัน
นะครับ ถ้าใครมานั่งนี่สองที่นั่งนี่ผมว่าจะปลูกทุเรียนเป็นหน่วยดกขนาดเลยเพื่อนครับเพื่อน
ข้างๆกับฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ไข่นะครับ
เดี๋ยวไปแจกเบี้ยทุเรียนได้ไหมเนี่ยเพื่อนครับ
อ่าครับผมสำหรับวันนี้ ผมก็ขอขอบคุณเจ้าของสวนนะครับ ที่ให้เข้ามาชม ลำไยในสวนนะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอขอบพระคุณเกษตรกรเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตไปทำงานต่อนะครับ ขอบพระคุณมากครับ